ก็ขอให้
ถอนหายใจเพื่ออะไรวะ มึงไม่ชอบอะไรกูเนี่ย
เขาห่วงลูกสาวไง
ลูกสาวอะค่ะ
ห่วงเรื่องอะไรวะ
โอ้โหไอ้สัตว์สภาพอยู่กับมึงนี่ไม่น่าห่วงเลยเหรอ ไอ้เหี้ยดูที่เนี่ยพูดมาได้
ดูคนมัน
ขอให้ถือไม้เท้ายอดทอง
ถือไปทำอะไรไม่ถือไปทำอะไรเพื่ออะไรวะ ไม้เท้ายอดทองมันคืออะไรวะ
เปรียบเปยค่ะ
มันเป็นคำอวยพรของโบราณโบราณไง
อะไรเมืองนอกเขาไม่มีปารีสเขาไม่มีหรอกอย่างเงี้ย
ก็ขอให้ทั้งคู่เจริญรุ่งเรืองสุขสวัสดิ์
มึงคิดว่าชีวิตกูจะเจริญรุ่งเรืองเหรอ มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้แต่ตอนนี้มันอาจใช่
เอาเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่กัน
ลูกมึงหวังสมบัติอะไรกูว่าก็ไม่รู้เนี่ย
ก็ขอให้มึงขอให้ลูกเขยของแม่ไตวันไตพุ่งนะลูกนะ
ยิงแม่เลย
มึงยังไงแน่เนี่ย
พิธีมงคลจาก
เฮ้ยมึงพูดไม่ดีอ่ะ
พูดดีก็ไม่ชอบ
พูดดีมึงก็ไม่ชอบ
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย นี่ยังไม่รับตาเราเลยนะเนี่ย โอ้ยไม่น่าเลยลูกเอ้ย
ขอให้มีความสุขนะลูกนะ กระหน่ำให้เต็มกราฟ เอาให้เหมือนตอนอยู่ในเรือนจำหนมน้าลูกไป
โอ้นี่มันเหี้ยกันทั้งบ้านเลยนี่หว่าเนี่ย
ดูเอ้ย ลูกพ่อไม่ธรรมดาแล้วพ่อพูดแค่นี้
เรา
รดน้ำ
ไปหิวมาจากไหนเนี่ย
เป็นฝั่งเป็นฝาแล้วถ้าเกิดหนูเนี่ยจะเข้าเรือนหอเป็นวันแรก แม่ขอเข้าไปดูด้วยจะได้ไหมครับ